เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะฮะกลับมาพบกันอีกครั้งกับ One Punch Man The Strongest นะครับผมวันนี้นะฮะพอดีว่าผมว่างพอดีเป็นวันอาทิตย์นะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวคอนะครับของยุงนะฮะเลเวลสิบให้เพื่อนๆได้ดู แต่ก่อนเราจะไปดูกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของนี้ก่อนเลย Hero Support นะฮะที่เพิ่งอัพมาใหม่นะฮะ Support Hero แผนพิเศษ นะฮะก็จะมีโอ้ พวกรายละเอียดไอเทมใหม่ๆ มาเต็มเลย นี่อันนี้จะเป็นที่เพิ่มมาใหม่คือ ตัว แหวนนี่สายรัดข้อมือไม่ใช่ไม่ใช่แหวนดิสายรัดข้อมือ เอส เอส อาร์ นะครับ เพื่อทำการแลก ของรางวัลนี่ มันจะมีแลกแบบนี้ขึ้นมาแล้วเพื่อนๆ อันนี้คือในส่วนของอ่าร้านเหรียญ support นะ ก็จะมีชิ้นส่วนบอลลอสที่เป็นอ่าเอาไปแลกในการปลุกตื่นนะฮะแล้วก็พวกชิ้นส่วนฮีโร่ต่างๆนะครับของรางวัลต่างๆอ่า นี่ แล้วก็จะมาในส่วนของร้านสายข้อมือ support อ่าร้านสายข้อมือ support นี่นี่ไงมันมีมันมันยั่วตรงนี้ไงมันมายั่วให้แบบเออ ให้เราแบบสนใจจะเติมเพื่อจะมาแลกนะฮะ นี่จะมีชิ้นส่วนโบลอสเลยสำหรับใครที่ยังไม่มีโบลอสเนี่ย สามารถที่จะมาแลกตรงส่วนนี้ได้เลยนะ และเอาไปทำการอ่าเนี่ยฮะสุ่มได้โบลอสขึ้นมาเลยแลกชิ้นส่วนโบลอสขึ้นมาเลย นี่ใช้ สิบแปด สายรัดข้อมือ นะฮะแล้วก็ตัว Metal Knight Metal Knight ใช้ ยี่สิบ ยี่สิบ สายรัดข้อมือนะฮะต่อการแลกเสร็จถือว่าเป็นไอเทม ของรางวัลที่น่าสนใจแต่ว่า เปลืองมาก นะฮะนี่ทำให้การนี่แลกตาระดับมังกรได้ด้วยนะแล้วก็มีหีบเลือก skill หีบเลือกชิปปลุกตื่น และระยะเวลาของกิจกรรมรอบนี้ก็เหมือนเดิมฮะนานนะฮะจากวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะครับถึงวันที่ ยี่สิบสาม เดือนที่ห้าเลยนะ นะเดือนที่ห้าเป็นเดือนอะไรเดือนนี้อ่ามีนาคมใช่ไหมมีนาคมมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภาพฤษภายี่สิบสามพฤษภานะ ก็ระยะเวลานานกันเลยให้เพื่อนได้เก็บ ชิ้นส่วนของสายรัดข้อมือมาแลกกันได้เต็มที่นะฮะ ในส่วนของ รางวัล อ่านี่ก่อนเลยแต้มของค่า support ของแท่งทั่วไปกับแท่งเรืองแสงนะฮะ ทางของแท่งเรืองแสงนี่คืออันสุดเลยก็คือนี่เราจะได้ นี่เลยนี่ฟูบุกิสวมชุดไทยเออนี่นะฮะสวยสวยสวยเห็นเขาว่ามันแบบคล้ายๆน้องลิซ่าแบ็คพิงค์นะฮะเราก็เลยแบบต้องจัดเลยแบบว่าเออยอมไม่ได้ยอมไม่ได้นะฮะต้องมีต้องมีไหนๆก็เป็น ชุดของไทยของเราทั้งทีนะฮะก็ต้องมีกันหน่อยว่าเพราะว่าชุดตรุษจงตรุษจีนเราก็ไปซื้อกันซะละ อันนี้ก็ต้องมีกันนิดนึงนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็นี่เลยเข้ามาแลกมาเล่นมาแลกกิจกรรมนะฮะเอาไปแลกของรางวัลกันได้เลย นะครับผม นี่ยังไงก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับ ชุดไทยเนตรนารีนะฮะอ่าสวยงามสวยงามอ่ะแต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนในในตัวนี้เลยของฟูบุกิเดี๋ยวเราต้องมาเปลี่ยนกันหน่อยนะฮะแม่ไม่ได้เลยเป็นตัวนางเอกตัวอวยตัวหญิงตัวอวยในเรื่องเลยนะครับผมเดี๋ยวต้องมาเปลี่ยนชุดกันสักหน่อยนี่อันเก่าเป็นชุดอ่าราชินีหิมะอยู่โอ้โหนี่เป็นไงฟูบุกิเป็นตัวที่มีชุด costume เยอะมาก ราชินีหิมะ ชุดว่ายน้ำแล้วก็นี่ชุดไทยเนตรนารีนาฏนารี หรือเขาถูกแล้วนะ หรือผมเรียกผิด เออเนตรนารีมันไอ้นี่นี่หว่าไอชุดเขียว <laughs> นาฏอ่าอ่าชุดไทย นาฏยนารี นี่ต้องพูดอย่างนี้ต้องพูดให้ถูกนะฮะเป็นคนไทยต้องพูดให้ถูก ชุดไทย นาฏยนารีอ่าไงสวยงามมาก สวยจัดจัดน่ะเป็นไงงามอย่างไทยงามอย่างมีคุณค่า เออเป็นไงอ่าใส่กันเลยป้าบก็ให้ ฟึบอื้อหืองดงามเป็นไงพนมมือด้วยพนมมือเออ สวยงามสวยงาม สวยจริงๆอ่ะฮะ แล้วก็เราจะได้ไป พอได้ชุดนี้มาเราก็จะมาเพิ่มใน figure ด้วยเหมือนกันนะฮะในไอตัวส่วนที่ของรางวัลที่ได้มา ก็จะอยู่ในตรงส่วนนี้อ่าแล้วเราก็มามันก็จะเพิ่มค่า status อ่าของฟูบุกินะ แล้วก็ส่วนที่เพิ่มในส่วนรวมก็จะเป็นเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะฮะ โอเคครับผมอ่านี่ก็จะเข้ามาหนึ่งในส่วนของห้องวิจัยห้องวิจัยนะฮะ เดี๋ยวเราจะวันนี้คอที่ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ ได้ลองกันนะฮะ แต่ส่วนที่ว่าควรจะทำไหมนะฮะผมอยากจะบอกว่าอย่าเลยดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูการลองกันแล้วเราแล้วเราจะมาดูกันว่าควรจะทำไหมนะฮะอ่ะแต่ก่อนที่จะไปดูกัน เรามาดูคอของเราก่อนนะฮะ อ่า นี่ คอพลังอัจฉริยะ อ่า ตอนนี้เราไปถึงเลเวลสิบเอ็ดนะฮะ ถึงขั้นสามนะฮะ อยากอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ตัวคอในห้องวิจัยเนี่ย อันที่จริงเราไม่จำเป็นต้องอัพไปถึงเลเวลสิบเลเวลสูงๆ อะไรก็จริงนะฮะ เพราะว่าบางครั้งอ่ะพวก skill ที่ใช้เนี่ย เราก็ไม่ได้ใช้พวกไออันสูงๆหรอก อ่ะถูกไหมอย่างเช่นอย่างของอ่าซอมบี้แมนเนี่ยเราก็จะมาใช้อันนี้เป็นหลักถูกไหมขั้นแรกเลยเป็นหลักนะครับ แล้วก็อันที่สองนะบ้างนิดหน่อยนะอันที่สามเนี่ยที่ผมยังไม่ได้อัพเนี่ย เพราะว่ามันเหมือนมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะแล้วก็มันจะมีส่วนหนึ่งที่ที่ที่ผมไม่ได้เลือก แต่ยังไงคิดว่าจะอัพอ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกเพื่อนว่าเพราะอะไรนะฮะว่าอันที่จริงมันไม่จำเป็นที่ต้องอัพเลเวลคอสูงขนาดนี้ แต่แต่นะ แต่ถ้าใครสามารถอัพได้อัพจะดีนะฮะเพราะว่าเราจะมาเอาไอ้ค่าส่วนต่างๆที่มันอยู่ในนี้ไงนี่ไอ้ค่าส่วนต่างๆที่มันแถมมาพวกนี้นี่แหละฮะสำคัญเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าการ heal ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เพราะมันอยู่ในส่วนนี้ก็มีมีส่วนนะ ในทีมของผมที่ heal ได้สูงเนี่ยเวลาซอมบี้แมน heal หรือตัวแต่ละครตัว แต่ละตัวเนี่ยโอ้ยลิ้นพันกันอีกแล้ว heal สูงเนี่ยเพราะว่าได้จากส่วนนี้ด้วยนี่นะฮะนี่ตัวละครทั้งหมดอัตรารักษาบวก สามเปอร์เซ็นต์ นะตัวละครทั้งหมดอัตรารักษาบวก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมอัพเนี่ยเพื่อจะให้ค่าพวกนี้มันขึ้นสูง heal สูงนะฮะแล้วก็ที่หยุดไว้ไม่ได้อัพตัวส่วนเลเวลสิบเอ็ดเอาไออันคอพลังใหม่ของซอมซอมบี้แมนเนี่ยนี่อันนี้นะฮะเพราะว่า อันต่อไปมันจะเป็น โจมตีทั้งแนวตั้งก็เลยแบบอืมเอาไว้ก่อน แต่เดี๋ยวยังไงก็คงต้องอัพสำหรับผมนะ ของเพื่อนๆอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นี่มันจะทำให้ค่าพลังเราเพิ่มขึ้นในการโจมตีทั้งแนวตั้งอาจจะทำให้โบลอสเราโหดขึ้นนะฮะผมแต่ว่าในส่วนที่ผมอัพแล้วเนี่ย เป็นส่วนที่ผมเอามาใช้สำคัญสำคัญก่อนอย่างอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันตั้งแต่ คอเด็กเลย นะฮะของจักรพรรดิเด็กนะฮะนี่ผม รับตัวละครทั้งหมดอัตรา damage โบนัสเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ นี่ขึ้นขึ้นขึ้นเยอะเลยนะแล้วก็มีแถมพวกแนวนอนนะฮะแล้วก็อัตรา damage โบนัส สามเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้ผมเลยอัพเยอะ น่าจะเยอะอ่ามากกว่าตัวอื่นเลย นะเพื่อเพื่อเอาไอ้ตัวค่านี้นะครับอันนี้คือคอจักรพรรดิเด็กนะฮะเอาคออัจฉริยะนะฮะแล้วก็มาพลังทะเลลึกพลังทะเลลึกนี่ พลังทะเลลึกราชาทะเลลึกของเรา ส่วนดีคือโล่คุ้มกันบวก สามเปอร์เซ็นต์ อ่าทำให้โล่เราเนี่ยอ่ามีโอกาสสร้างโล่คุ้มกันขึ้นมาอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็นี่ตัวละครทั้งหมดอัตราลด damage โบนัสนี่อันนี้มันดีตรงนี้นะอัตราลด damage โบนัสเพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะนี่แล้วก็ค่าโล่ค่าตัวละครโบนัสอีก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับผมที่ทำให้อ่าด้วงเราก็ถึกขึ้นนะโคกิสึเราก็ถึกขึ้นนะเพราะมันลด damage โบนัส อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีถ้าอ่าอัพได้ก็แนะนำนะฮะ อ่าแล้วก็ไปในส่วน ของยุงที่เราจะมาอัพวันนี้ อ่ะอัพไปแล้วผม ผมอัพไปแล้วด้วยนะนี่นี่ อ่า คอพลังโลหิตเลเวลสิบนะฮะ ทำให้มีเอฟเฟกต์ในช่วงเริ่มต้นของรอบที่สามความรวดเร็วของทั้งทีมเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ มอบ damage ulti ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละครของฝ่ายตัวเองอย่างถาวรเลยอ่าอย่างถาวรเลยนะ ก็คือตั้งแต่รอบสามขึ้นไปเนี่ยพลัง ulti ของเราเนี่ยจะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> แต่แต่ ส่วนมากไม่เคยเกินรอบสามเลย เออส่วนมากมันไม่เราตายก็ศัตรูตายก่อนถูกไหมฮะอ่ะแต่เดี๋ยวเราไปลองกันแต่เดี๋ยวไปลองกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ค่ารายละเอียดที่ได้มานี่เป็นไงเพื่อนๆ เหมือนกับตัวคอด็อกเตอร์จีนัทนะ อันนี้ก็คือตัวละครทั้งหมดอัตรารักษาบวก สามเปอร์เซ็นต์ และอันที่ดีก็อีกหนึ่งอันก็คือตัวละครทั้งหมดโจมตีหมู่บวกอีก สามเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นไง นี่แหละมันสำคัญตรงนี้แหละที่ผมอัพเนี่ย เอาจริงๆคอเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้อยากจะใช้อ่าพวกคออื่นเลเวลอื่นสักเท่าไหร่หรอกนะ แต่นี่เรามาอัพเพื่อเอาส่วนนี้แหละ นี่นะฮะ ก็นี่อัตรารักษาอีก สามเปอร์เซ็นต์ จนเนี่ยผมมาอัพตัวนี้ก่อนที่จะทำซอมบี้แมนเพราะอันนี้แหละ นะฮะ เมื่อเลเวลสิบเสร็จแล้วได้คอใหม่มาแล้ว อันต่อไปโจมตีหมู่บวก สามเปอร์เซ็นต์ อีก สอง อัน นี่ต้องอัพอัน สอง อันนี้เลยนะฮะสำหรับพวก ตัวฮีโร่ที่ใช้ท่าโจมตีหมู่ก็ทีนี้พลังก็จะขึ้นสูงเลย นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่ามันจะดีจริงไหมดีหรือกากหรือยังไงเป็นยังไงนะฮะ อันต่อไปคอจินัทอ่าคอจินัทนี่ก็ ผมก็มาถึงเลเวลสิบมาตั้งนานแล้วนะแต่ว่าอ่าไม่ได้เอาไปให้ทุกคนดูเพราะตอนนั้นยังไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับผมก็เมื่อสิ้นสุดแต่ละรอบจะฟื้นฟูค่า เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนอ่าที่ทางกายหงิดได้อ่าทำให้ดูแล้วนะอ่าถ้าใครใครสนใจว่ามันเป็นยังไงลองไปดูของทางน้องกายหงิดได้เลยนะครับผมนี่แล้วก็ส่วนตัวอย่างของรายละเอียดที่ได้นี่อัตรารักษาบวกสามผลเจาะล่อบวกสามอ่าเป็นไงมันมีมีประโยชน์เกือบหมดเลยนะผลเจาะล่อบวกสามพวกโล่เนี่ยเราก็สามารถเจาะมันได้ดีขึ้นนะฮะแล้วก็อัตรารักษาบวกสาม นะอันนี้ใหม่ละแล้วเดี๋ยวเลเวลสิบเอ็ดก็เจาะโล่ผมก็ก็สนใจ อันจริงๆผมก็คงต้องทำเกือบหมดนะ ถ้าจะให้มันโหดขึ้นนะนะ ก็เดี๋ยวเราต้องเก็บพวกอ่าโซพวกคอกันต่อไป นะครับผม ของตัว นี่พลังทารุณนะของบาคุซัน บาคุซันผมยังไม่ได้อัพถึงเลเวลสิบ เพราะดูเหมือนว่า อ่ามันเป็นโจมตี rate เดียวไง ก็เลยยังไม่ได้อัพแต่ว่าอันที่ส่วนที่ได้มานี่ก็เป็นนี่ ตัวละครทั้งหมด damage ที่รับบวก สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมไม่เข้าใจนะ อันนี้ผมไม่เข้าใจว่ามันมันแปลว่าอะไร นะฮะถ้าใคร ใช้ภาษาอังกฤษหรือว่า เข้าใจแล้วบอกผมหน่อยละกันว่าในภาษาอังกฤษมันเขียนว่ายังไงมันมีความหมายยังไงนะฮะแต่ว่าพลังเพิ่มขึ้นเยอะอยู่ แต่ว่าไอตัวละครทั้งหมด damage ที่รับบวก สามเปอร์เซ็นต์ น่ะอันนี้ไม่ไม่เข้าใจคือ เราจะโดน damage มากขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะเออไม่เข้าใจงงๆเขียนมานะฮะแล้วก็นี่ตัวละคร rate โจมตีเดี่ยวอีก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวละครทั้งหมด สามเปอร์เซ็นต์ นะก็เก็บกันต่อไป เตรียมที่จะมาอัพนะฮะแล้วก็เหมือนอันสุดท้ายนะก็คอซอมบี้แมน ถ้าอันต่อไปจะเป็นโจมตีแนวตั้ง นะฮะเนี่ย core ซอมบี้แมนก็เหมือนกันเหมือนกันนะฮะคือตัวละครทั้งหมดอัตรารักษาบวก สามเปอร์เซ็นต์ ตัวละครทั้งหมดอัตรารักษา สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำให้เวลาซอมบี้แมนเรา heal เนี่ยโอ้โห ขึ้นแบบเป็นแสนเป็นล้านกันเลยนะ เออที่พลังเวลาซอมบี้แมนของผม heal เนี่ยทีมขึ้นสูงนี่ก็เพราะเรามาเอาจากส่วนของพวก core ทั้งหลายล่ะของในห้องวิจัยนี่แหละครับผม เอาละฮะดังนั้น ถ้า อัพได้ก็ดีแต่ถามว่าจำเป็นไหมที่จะเอาพวก core level หลักๆไม่จำเป็นแต่เราเอา อ่าทางผ่านของมันนั่นก็คือพวกประโยชน์ของพวกที่เพิ่ม option ให้เราต่างๆนะครับผม โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปลอง core ของยุงอันใหม่ให้เพื่อนๆได้เห็นประจักษ์กับตาเลยกันเลยดีกว่านะฮะว่าควรไหมควรใช้ไหม เออเลเวลสิบเลยนะแต่ควรใช้ไหมนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปจัดกันก่อนอันดับแรกนะฮะยุงยุงยุงอ่าเน่เน่เน่ตัว core สำคัญเปิบเข้าให้ นะฮะ เปลี่ยนก่อนเลย อันสามนี่ เริ่มต้นรอบที่สามความรุนแรงทั้งทีมเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ มอบ damage ulti ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถาวรใช้ นะฮะแต่ทีนี้เราต้องใช้ทุกสายละ ทีนี้เราต้องมาจัดแผนกันหน่อยว่าจะพบผมกะว่าจะให้โคเกสึนี่แหละเป็นตัวหลัก ที่ยืนอยู่ให้นานที่สุดแล้วพอถึง turn ที่สามที่ว่า damage ulti เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ให้มันโจมตี skill หมู่ไป หรือว่าเราก็จะมาดูกันว่ามันจะแรงแค่ไหนแต่อันดับแรกคือต้องให้มันอยู่ให้ถึงก่อน นะฮะเพราะว่ากว่าจะถึง turn สามนั่นคือเราต้องรับมือรับเท้าของฝั่งศัตรูให้เรียบร้อยก่อนแล้วเรายังยืนอยู่ได้ นะฮะดังนั้นดังนั้นต้องเอาตัวที่มันทำให้มันอึดขึ้น นั่นก็คือ Super Dark Child ก่อนเลยเปิบเข้าให้ นะฮะอ่ะทำให้มันอึดขึ้นเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ่าก็ต้องเอา Silver Fang อ่ะ Silver Fang เข้ามาก่อนเปิบเพื่อให้มันสร้างโล่ขึ้นมาตอนที่ฝั่งศัตรูโจมตี นะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้าย ต้องเป็นโหมันต้องใช้อ่า สายเทคนิคสายเทคนิคสายเทคนิคอ่าเราเอาใครดีอะ สายเทคนิคอ่าเราเอาเป็น นี่ก็แล้วได้เอาไหมอ่าจักรพรรดิเด็ก จักรพรรดิเด็กแทนใครอ่ะ ตั้งแทนด้วงเหรอ แทนด้วง เอาละทีนี้ตัวแทงหมด แทนแทงหมดแทงหมด แล้วเอาตัวแทงขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแทนซอมบี้แมนอ่ะนี่ เมทัลแบท มายืนแทงไว้ก่อนอยู่ข้างหน้านะฮะครบละ โอเคแล้วใช่ไหมเพื่อนๆ หรือว่าเราจะเอาอันนี้เผื่อเผื่อเผื่อเอาเมทัลไนท์มาเผื่อยิงให้มันเพิ่ม damage มาหน่อยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเอายุงไว้หน้าเลยไม่เป็นไรตายแล้วตัว ตัว passive มันยังคงอยู่นะตัว core ของมันยังยังคงอยู่ โอเค ตามนี้นะ มาครับทุกคนอ่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลองกับทีมที่อ่าต้องดูหน่อยนะ ถ้าไปเจอกับทีมพวกแบบ อ่าสวนกลับปากทีเดียวหายทีเดียวหายหรือ damage หมู่แรงนี่อาจจะอยู่ไม่ถึง turn สุดท้ายนะ อ่าเดี๋ยวเราลองนี้แล้วกันนะฮะ ไปจัดเลย อ่าโอเค มาลืมเปิดเสียงเลยไม่เป็นไร นะฮะ ทีนี้อ่ะจักรพรรดิเด็กเขาได้เปิดก่อนนะครับผมอ่า stun เมนทัลแบทผมไหมโอ้ติดบวกขยี้สามตัวเลยนะฮะเราเมนทัลไนท์เรายิงธรรมดาไป ยิง ปาบเขาให้ เพิ่มโจมตีของเราขึ้นมาโอเคแล้วโอ้โหกาโลเข้ามาแล้วนะครับ กี่ล้านล้านสามยังยืนอยู่ไหมสองล้านยังยืนอยู่ไหมโอเคเลือดยังเลือดยังเต็มอยู่นะโคเกสึเราอดทนลูกอดทน ทัตสึมากิเข้ามาอีกอือหือเจ็บ ยังอยู่ครับยังอยู่ยังมีโล่อยู่ด้วยอ่าแล้วโคเกสึเราก็ ยังไงดีต่อยธรรมดาแล้วกันต่อยธรรมดาไปที่ราชาทะเลลึกปากอ๋อเตะปากก็ให้ โดนกาโร่เขาสวนมานะแล้วก็ซอมบี้แมนเขามาสะบั้นแค้นนะฮะ ฟื้นเลือดฝั่งของเขาป้าบก็ให้ ซินเวอร์แฟงเราซินเวอร์แฟงเราธรรมดาเดี๋ยวเอาให้อีเจ้าราชาทะเลลึกล่วงไปก่อน โอ้โหแต่กว่ามันจะล่วงนี่พลังมันเพิ่มขึ้นเยอะเลยเนี่ยผมผมลดเลือดมัน ป้าบก็ให้นี่ อ่ะ หมด turn แรกยังหมด turn แรกยังเร็วๆเดี๋ยวตายกันหมดเป็นท่านแบทตีไป เอาล่ะราชาทะเลลึกเขามาหวดผมแน่เลย เอายังยังเขาไม่มีลูกไฟมาแล้วครับถึงรอบที่สองแล้วนะฮะ จักรพรรดิเด็กเขาเปิดมาอีกรอบนึงเรายังเหลืออยู่ห้าตัวโคเกสึยังเลือดโอเคอยู่โอเคอยู่ ตีกลับไปนะฮะเมนทัลไนท์เรายิงเหมือนเดิมให้อีนี่ตายไปก่อน ปาเขาให้ พลังไม่สะกิดเลยนะฮะกาโร่เขามาแล้วครับปล่อยหมัดนะฮะเอาตีมาโคเกสึเรา ยังยังอยู่รอดนะครับแต่เมนทัลไนท์เดี้ยงไปแล้วฮะนอนไปแล้วฮะ ทัตสึมากิมาแล้วตัว damage ยังอยู่ไหมพลังเป็นยังไงโอเคยังถือว่าโอเคเพื่อนๆนะฮะแล้วก็โคเกสึเราเหมือนเดิมชกธรรมดาไปก่อนเราจะเก็บเอาตีไว้ใช้ในรอบที่สาม อ่าซอมบี้แมนเข้ามาสบันแคนรีเลือดอีกทีนึงโหเลือดฝั่งนู้นตอนนี้ยังไม่ค่อยลดเลยนะเพราะเราไม่ได้โจมตีเขา นะแล้วก็พุทธชายไปต่อยมัน โอ้โหไม่ตายสักทีทีนี้โดนแน่ทีนี้โดนสวนมันแน่ อ่าฮะเมนทัลแบทเรา ทำไงดีตายไหมเนี่ย ขอเหอะ บากไม่ตายชิบหายแล้ว เอาเอาไม่มีลูกไฟโอเค มาแล้วเพื่อนๆรอบที่สามโอกาสของเรามาแล้วแต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะฮะ มายังยังมีโล่อยู่มาโคเกตสึ ในรอบนี้นะฮะเราใช้เอาตินะฮะและบวกกับคอของยุงนะฮะเลเวลสิบที่ว่า ตอนตอนนี้ damage ulti เราเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถาวรแล้วนะฮะ อ่ะเรามาลองกันเลยดีกว่าว่ามันจะรุนแรงแค่ไหนรุนแรงหรือเปล่าคุ้มไหม ใส่ไป หมัดโคเกสึ ปากปากปากสิบล้านเพื่อนๆโอ้โหก็ อืมโอเคอยู่เหมือนกันนะแต่พอกว่าจะเข้าเงื่อนไขของคอมันเนี่ยเหลืออยู่สองตัวเนี่ยจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ยผมเนี่ยนะอ่ะซูเปอร์ดักชายนั้น เพิ่มพลังเอาเตะไป ตายไหมทั้งฟูบุกิทั้งราชาทะเลลึก จรวดวิกไซ บากก็ให้ ฟูบุกิตายครับทะเลลึกยังไม่ตายซีฟู้ดยังไม่ตาย กาโลเข้ามาปุ๊บโคสึผมยังยังอยู่ฉันยังอยู่ฉันยังอยู่ โอ้ยเริ่มโดนลุมแล้วเริ่มจะอยู่ไหมเนี่ยปึ๊บก็ให้อยู่ไหม ยังอยู่ด้วงต่อยอีก ปึกเข้าให้อยู่ไหมยังอยู่ อีซีฟู้ดไปต่อยซูเปอร์ดักชายก่อนไม่ย่อท้อติดแน่นอนบากก็ให้ เฮ้ยหายหายว่ะโอ้โหเหลือโคเกสึตัวเดียว อ่ะ จะรอดไม่รอดก็อยู่ที่ตรงนี้แล้ววะรีเลือดตัวเองด้วย หมัดโคเกสึ จัดไปอีก ห้าล้านเก้าเอาเว้ยเอาเว้ย ไหวไหมเนี่ย โอ้โหแต่ซอมบี้แมนก็รีเลือดนะฮะด้วงต่อยก็รีเลือด ดูแล้ว ไม่น่ารอด อ่ะลองดู ยังไงเราก็ต้องเอาตีนะฮะเพื่อให้เลือดรีนะฮะบายอีกรอบนึงเอาตีที่เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่สองตัวแล้วปึ๊บมาให้สองล้านแปดไม่ดับหืมนิดเดียวเองเออดับดับไปเถอะไม่ดับกูดับนะเฮ้ย ดับไหมเนี่ยรอบนี้ฮาจูล่ามา บึกให้บึกให้ต้านทานเว้ยตตต้านทานเลยลงไปนอนกองเลย เรียบร้อยครับเพื่อนๆนอนฮะ เออไม่รอดนะกว่าจะถึงรอบสามนี่โอ้โห ตัวไปหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลองกันอีกครั้งหนึ่ง นะฮะเอาละครับเราก็มาถึงรอบที่สามจนได้นะฮะแต่เราจะรอดไหมเราจะรอดไหม อ่ะทีนี้พอเราได้ทำแผนใหม่เราจัดการด้วงไปแล้วนะครับผม โคเกสึสตันไม่ได้โจมตีโอ้ยจบกันเรียบร้อย โอ้ตายแล้วแต่แล้วจะอยู่ถึงรอบที่สี่ไหมเนี่ย โอ้ยเราจะโดน นะฮะจักรพรรดิเด็กสตันเรียบร้อยนอนกอง ล่างมะม่วงเหมือนเดิม เอ้ย มา เรามาลองกันอีกรอบหนึ่งนะผมอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายเลยนะฮะเราต้องชนะให้ได้นะฮะอันนี้เราทำการเปลี่ยนแผนนะฮะเอาโคเกสึยืนหลบจักรพรรดิเด็กเผื่อติดสตันนะเนี่ยเห็นไหมติดสตันแกเออนะฮะแล้วก็เราก็ใช้แผนเดิมเราก็ต้องจำกัดด้วงไงให้มันตายไปก่อนนะฮะกันไว้เดี๋ยวเรามายื้อกันในเกมสุดท้ายไม่ได้เอาให้มันตายไปก่อนนะครับอ่ะเราโดน กาโร่ก็ปล่อยมาก่อนทนไว้แผนเดิมคือยืนทนไว้ให้ได้ทนไว้ให้ได้ครับทัตสึมาอีกรอบหนึ่ง อึดไว้ลูกอึดไว้โคเกสึนะฮะ ยังยังเคเลือดยัง เต็มอยู่นะฮะแล้วก็ด้วง จัดการมัน ให้มันใกล้ตายเอาละใกล้แล้ว เออแล้วก็ซินเวอร์แฟงไป ปากก็ให้ อ่าอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง ใส่เลยใส่เลย นะจรวดมิอะไรทุยจรวดอลอยฮะบาก็ให้ตายไหม เฮ้ยตายเหอะ ขอร้องล่ะ สะท้อนมาจะตายเองแล้วเนี่ยเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง อือหือ รอบที่สองเหลือสามตัวแล้วอ่ะคิดดูดิจักรพรรดิเด็กเขามาอีกแล้วอ่ะ อืมไปแล้วซินเวอร์แฟงผมเออยังเว้ยยังเว้ยกาโร่เข้ามา กาโร่เข้ามาอีกทีนึง โคเกเซอร์ อึดไว้ลูก โอเค โอเคมาทัตสึมากิมามาด้านหน้าเข้ามาเลย ยืนไว้ลูกยืนไว้ โอเคยังอยู่นะฮะทีนี้ ด้วงเราต่อยให้มันตายก่อน ปากก็ให้โอเคตายไปแล้วนะฮะ และทีนี้เราก็จะเหลืออยู่สองตัว อ่าทำใครดีนี่ราชาซีฟู้ดแล้วกัน อ่า ปึ๊บ ปากก็ให้ นะครับผม ทีนี้เราจะมาลุ้นว่าเราจะรอดไหม เอาละสินักชายไม่ย่อท้อรอบที่สามมาถึงเวลาของเราแล้ว อย่า ติดสตันโคเกสึพอติดตัวนึงได้ โอเคมาอีกสองตัว ถึงเราแล้วถึงเราแล้วเออถึงเราแล้วมา มา damage สามสิบเซนยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมัดโคเกสึไป เท่าไหร่ปืบบืบบาบมาให้แปดล้านสี่นะฮะทัดล่วงไปแล้วอย่างน้อยก็ยังดีโอเคมีลุ้นเว้ยมีลุ้นเว้ยอ่าฉลุดอลอยไปราชาซีฟู้ด ไม่น่าจะตาย เหลือน้อยก็ยังดี บาปก็ให้ทนไว้ลูกรับตีนไปก่อน รับตีนไปก่อน เออโอ้ โอ้ยเหลือตัวเดียวแล้วครับซอมบี้แมนยิงอีกโอ้โหแล้วลูกไฟเขาเหลือด้วยราชาซีฟู้ดมาต่อยผมอีก มา รอดไหม บากบากบากอือหือ มามาถึงตาเราอีกรอบหนึ่งนะฮะตอนนี้พลัง damage เราถาวรแล้วใช่ไหมนี่ใช่ไหมที่มันขึ้นเก้าแปด เก้าแปดอะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่รู้อ่ะไม่รู้เห็นเลขมันแปลกๆนะฮะมาหมัดโคเกสึรอบนี้ล่วงไปเถอะขอร้องล่ะ คอยุงของเราต้องจัดการได้อ่าล่วงไปหนึ่ง เหลือกาโร่เหลือกาโร่มาทนไว้ลูก มาโล่ก็โล่เหอะนี่อดทนไว้มา แล้วก็ซอมบี้แมนมาฮิวเลือดไปเลยฮิวเลือดไปเลย เดี๋ยวถึงตาเราฮิวอีกรอบนึงมา กาโร่ ไปซะเถอะขอร้อง มัดโคเกตสึ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ปึ๊บก็ให้ เรียบร้อยชนะ โอ้โห สักที รอบที่สาม อ่า เป็นไงมั่งครับเพื่อนๆในการใช้คอของยุงนะฮะเลเวลสิบนะฮะผม เออ ทำเป็นไงเพื่อนๆคิดว่าไงกันบ้างฮะโอเคไหม โอเคว่าไม่ควรใช่ไหมไม่ควรจะเอามาใช้ใช่ไหมครับผมอันนี้ผมก็ อัพมาเพื่อที่จะมาทำตัว รอไปอัพตัว option โจมตีหมู่ของมันนั้นต่อไปนะฮะก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูนะฮะแต่เท่าที่ดูแล้วไม่ควรใช้นะฮะไม่ควรอัพด้วยนะครับผมอ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะคอของยุงนะ เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมกับการรีวิวคอของยุงนะฮะเลเวลสิบ ซึ่ง <laughs> โอ้โห เหนื่อยเหลือเกินลำบากเหลือเกินนะครับผมอ่าวันนี้เราก็ต้องคงน่าจะพอแค่นี้เดี๋ยวเราไปเปลี่ยน ให้กลับเป็นทีมเดิมก่อนนะฮะ อ่ะจัดไปโอ้จัดคอยุงคุณยุงนะฮะลาก่อน โอ้ยเหนื่อยเหลือเกินนะครับผม อ่ะตัวเดิมเราโคเกเซอร์โอเค ตอนนี้พลังก็ ใกล้แล้วนะ ใกล้แล้วนะครับทุกคน ยี่สิบเก้าล้านกว่าแล้วนะอ่า โอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะต้องพอแค่นี้แต่ว่า เดี๋ยวก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ไป ผมจะทิ้งท้ายนิดๆนะฮะให้เพื่อนๆลุ้นกันว่า คลิปที่จะเจอกันอีกต่อไปข้างหน้านี้ มันจะมีอะไรที่น่าระทึกขนาดไหน โอเคนะครับ งั้นวันนี้ผมก็คงต้องลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยแล้วกันนะครับเจอกันอีกทีอาทิตย์หน้านะฮะเกียโลเกียโลเข้ามาหรืออาจจะมีก่อนหน้านั้นคลิปโบลอสในตำนาน เอาละครับผมวันนี้ก็คงลาเพียงแต่เท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ